สวัสดีครับผม สวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ ZRC Channel นะครับ วันนี้เรากลับมาอีกครั้งหนึ่งกับคอนเทนต์ของเกม CABAL PC นะครับผม และคลิปนี้เนี่ยเราจะมาเปิดอุปกรณ์สวมใส่ในส่วนของ CABAL PC ตัวละคร บอกเป็นอย่างนะครับหรือว่าฟอร์สกันที่เราใช้ในการสตรีมกันนะครับ ซึ่งคลิปนี้เนี่ยมันจะไม่ได้มีแค่การเปิดอุปกรณ์สวมใส่นะครับ แต่ว่าจะเป็นการพูดถึงงบประมาณที่ลงทุนไปใช้ในส่วนไหนบ้าง แล้วก็ทำอะไรไปบ้างนะครับ ด้วยความที่ตัวละครนี้เนี่ยเป็นตัวละครที่เราใช้นะครับในการสตรีมเป็นหลักนะครับช่วงนี้แจ้งให้ทราบก่อนว่า Warrior ยังอยู่นะครับ แต่ว่าตัวนี้เป็นอีกหนึ่งตัวที่เราใช้ในการสตรีมหลัก ซึ่งเป็นตัวละครของคุณเคนนะครับที่เล่นร่วมกันกับผมนะครับก็คือใช้ดีร่วมกันแชร์กันอยู่ตรงนี้นะครับซึ่งตรงนี้ขอบคุณคุณเคนมาณที่นี้ด้วยนะ โดยคลิปนี้นะครับผมก็จะถือเป็นคลิปอัปเดตอุปกรณ์สวมใส่ไปในตัว แล้วก็เป็นคลิปแนวทางไปในตัวด้วยนะครับอัปเดตสวมใส่นี้นะครับเป็นของวันที่6นะครับเดือน 11 นะปี 2022 นะครับหรือว่า วันที่ 6 เดือนพฤศจิกายนนั่นเองนะครับผมแต่ว่าก่อนอื่นเลยนะครับผมก่อนที่เราจะเข้าสู่คอนเทนต์ของเราในคลิปนี้กันนะครับถ้าเพื่อนๆท่านใดชอบคอนเทนต์ประเภทนี้นะครับหรือว่าอยากได้แนวทางประเภทนี้อีกเนี่ยก็คอมเมนต์ไว้ได้แล้วก็รบกวนฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะครับรวมถึงเพื่อนๆท่านใดนะครับที่กำลังมองหาเว็บไซต์นะครับผมสำหรับการเติมเกมนะขออนุญาตนะครับผมฝากร้านนะครับเพจ Facebook ZGoTH นะครับเติมเกมโคตรคุ้มที่ ZGoTH นะครับสามารถซื้อนะครับในส่วนของ Razer Gold Pin นะครับซึ่งบัตรเติมเงิน Razer Gold Pin เนี่ยสามารถใช้นะครับในการเติมในส่วนของเกม CABAL EXE ได้ตามปกตินะครับถูกต้องตามกฎเกมทุกอย่างนะครับที่สำคัญคือถูกกว่าเติมเองแน่นอนนะครับและปลอดภัยหายห่วงนะสามารถติดต่อไปทาง Inbox Fanpage นะครับ ZGoTH เพื่อซื้อได้นะครับมันจะมีระบบตอบข้อความอัตโนมัติอยู่ ก็ติดต่อเข้าไปสอบถามหรือไม่ก็เข้าไป Inbox และพิมพ์คำว่า Razer Gold Pin นะครับจะมีให้ซื้อในส่วนนี้นะ รับประกันว่าถูกแน่นอนนะครับ และช่วงนี้ก็มีโปรโมชั่นอยู่ในหน้าเว็บไซต์ของ CABAL EXE ด้วยนะครับ แล้วก็ตอนนี้เนี่ยก็มีช็อปอัปเดตของเกม CABAL PC เนี่ยเป็นขายในส่วนของ costume สัตว์นะครับน่ารักมากเป็น costume ของเราเองนี่แหละ แต่ว่าแต่งตัวเป็นน้องสัตว์นะครับน่ารักมาก costume แพนด้า costume ไดโนเสาร์ costume ฉลามอย่างเงี้ยน่ารักมากนะครับถ้าราคาอยู่ที่ 5,500 cash นะถ้าใครสนใจก็ไปซื้อกันได้นะครับแล้วก็เพื่อนๆท่านใดที่อยากจะลองดาวน์โหลดเกมนี้มาเล่นด้วยกันก็ลิงก์ดาวน์โหลดอยู่ด้านล่างใต้คลิปนะครับ โอเคครับผมเข้าสู่คอนเทนต์ของเรานะครับในคลิปนี้ ก่อนอื่นเลยอย่างที่ชื่อคลิปบอกไว้นะครับตัวละครนี้นะครับ ID นี้เนี่ยลงทุนไปทั้งหมดอยู่ที่ราวๆ 75,000 บาท
Oh my God!
บวกลบนิดหน่อยนะครับอาจจะถึงประมาณ 80,000 เลยนะครับมันมีบวกลบค่านู่นค่านี่นิดหน่อยนะครับแต่ว่าตัวละครนี้ลงทุนไปเบ็ดเสร็จอยู่ที่ตีเป็นตัวเลขคร่าวๆนะครับ 75,000 บาท โดยเราจะตีเป็นตัวเลขกลมๆ 2 อย่างนะครับ1เลยก็คือค่าอุปกรณ์สวมใส่นะครับ2ก็คือค่า ID นะครับซึ่งตัวละครนี้นะครับอยู่ใน ID เดียวกันกับที่เรา take over มาจากของคุณภูมิ หรือว่าที่เราไปซื้อต่อมาจากของคุณภูมินะครับตัว Warrior ตัวนั้นแต่ว่า Warrior ยังอยู่นะครับตัวละครนี้นะครับฟอร์สกันผมได้ทำการเปลี่ยนอาชีพจากฟอร์สเบดที่มีอยู่แล้วนะครับเพราะว่า ตัวละครนี้เนี่ยมี rune อยู่ค่อนข้างครบ หมายความว่าตัวละครนี้ใช้งบในการลงทุนเนี่ยถูกลงกว่าการที่เรานับศูนย์ใหม่ เพราะว่าถ้าเรานับจากศูนย์เนี่ยเราต้องซื้อ rune หลายอย่างซื้อ AP มาอัพนะครับเยอะ get ไหมเราจะเสียค่านู่นค่านี้เยอะมาก ซึ่งตัวละครนี้เนี่ยใช้เงิน 20,000 ในการซื้อตัวละครแบบเสร็จสรรพมาเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ที่เหลือจะเป็นค่าอุปกรณ์สวมใส่นะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราจะมาชี้แจงกันว่าตัวละครนี้เนี่ยมี status อยู่ที่อย่างไรเท่าไหร่บ้าง โดยตอนนี้เนี่ยมันมี buff รวมอยู่นิดหน่อยนะครับ เป็น buff อาชีพนะครับ แล้วก็ยา GM level 2 โดยที่ status แบบไม่รวม buff เนี่ยจะอยู่ที่เลขแดง 26,000นะครับ เลขฟ้า 23,000 ตัวละครนี้สามารถนะครับลงใจเขียวได้ 14 wave นะ ลองแล้วนะครับ สบายมาก ซึ่ง status เนี่ยมันจะวัดหลักๆค่อนข้างยาก เพราะว่ามันจะมียา GM มาติดอยู่ด้วย ซึ่งมันลบไม่ได้ถูกไหมแต่ว่า เอาแค่ในส่วนของค่า Critical Rate หลักๆนะครับจะอยู่ที่ 66 นะครับจาก Max Rate 69 นะ ค่า Amp เนี่ยอยู่ที่ประมาณ 166 ค่า Critical Damage เนี่ยอยู่ที่ประมาณ 390 นะครับโดยประมาณนะ แล้วก็มีเจาะเกราะอยู่ที่ประมาณ 560 นะครับ เอา status หลักๆ ประมาณนี้นะ ตัวละครนี้ก็คือเป็นตัวละครที่เลขแดง 26,000 นั่นแหละ ตัวละครนี้อย่างที่แจ้งไปนะครับใช้งบในการลงทุนทำของประมาณ 57,000 บาทนะครับ ซึ่งใน 57,000เนี่ยมันจะมีในงบบางส่วนใช้ในการปลดไอเทม ในการเปลี่ยนชื่อในการเปลี่ยนอาชีพนะครับแล้วก็ในการแบบปลดไอเทมย้าย ID ทำนองนี้นะครับเพราะอุปกรณ์สวมใส่ส่วนใหญ่ที่ใส่อยู่นะครับมาจากอีก ID หนึ่งซึ่งเราทำการโยกไอเทมมาเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องราคาเนี่ยผมพูดตรงว่า บอกเป็นตัวเลขเป๊ะๆค่อนข้างยากนะครับแต่ว่าเบ็ดเสร็จแล้วงบรวมอยู่ที่ประมาณนั้นนะครับโดยอุปกรณ์สวมใส่นะครับผมที่เลือกใส่นะครับผมข้างซ้ายนะครับผมจะเป็นอาวุธ Master Six นะครับเจาะ rate นะครับอันนี้ DY9 นะครับส่วนอีกข้างหนึ่งอย่างที่เราเคยแจ้งเลยว่าถ้าเราไม่จำเป็นต้องลง war แล้วห้องเล็กเราจะขยับอาวุธให้สูงขึ้นนะครับซึ่งรอบนี้นะครับผมขยับมาเป็น Craftman Palladium นะครับบวก 18 boost ตันนะครับเจาะ Amp Extreme 3 DY10 ครับส่วนอีกข้างหนึ่งเนี่ยอย่างที่บอกเดี๋ยวมีแววเปลี่ยนแน่นอนนะครับในอนาคตไว้จะอัปเดตอีกทีแต่ตอนนี้ยังงบไม่มีแล้วนะครับหมดแล้วนะครับหัวก็เป็นหัวตัวเดิมนะครับหัว rate 8 cri 20นะครับผม DY9 นะครับเสื้อเป็นเสื้อ Master นะครับบวก 20 1 Max 2 Amp นะครับ Extreme 2 DY10 มือนะครับผมเป็นมือ Master Arcadium เหมือนกันนะครับ1 Max 2 Amp นะครับ Extreme 2 DY10 เท้าครับผมเป็นเท้าซิกนะครับ3 Amp Extreme 2 DY10 นะครับ ผ้าคลุมก็เป็น Arcadium Sage นะครับ มอไซค์เปลี่ยนนะครับเป็น PW เจาะเกาะ 80 Amp 8 นะครับ แล้วก็มีแววเจาะ Max Rate นะในอนาคตนะครับ มี Extreme 2 กับ DY10 นะครับ คอเป็น Canadian บวก10 ครับ เข็มขัดเป็นเข็มขัดเศษบวก18 charm เป็น charm Amber บวก7ครับ Talisman บวก7นะครับ ขนทองบวก10 ขนดำบวก11 นะ แหวนเป็นไทเลนอเวคครับ เทมปัสนะครับ แล้วก็แหวน cri แหวน rate ตามปกตินะครับ หูเป็นหูแวมบวก9นะครับสองข้าง Chaos 8กำไลนะครับเป็นกำไลเจาะเกราะ2ข้างนะครับ แล้วก็มี Chaos 7ทั้งคู่สร้อยเป็นสร้อยม่วงคี16นะครับ Chaos 10แล้วก็ brooch เป็นปฏิเสธเจาะเกราะ30 crit damage 3 amp 2นะครับซึ่ง effector ก็รอง top นะครับประมาณนี้ ส่วนสัตว์เลี้ยงนะครับผมสัตว์เลี้ยงตัวนี้นะครับ status หลักๆก็คือ rate 2 crit damage 7นะครับ add damage 30นะครับ dex 10 damage reduction 15นะครับเจาะเกราะ22 accuracy 100 damage ปกติเพิ่มขึ้น 6%นะครับแล้วก็ amp 1นะครับผมประมาณนี้นะในส่วนของ costume นะครับที่ใส่แล้วสัมฤทธิ์ผลนะครับผมก็จะมีในส่วนของ costume ชุดนะครับที่เป็น critical damage 18นะครับ amp 2นะ costume มอไซค์เนี่ยผมจะเป็น attack 30 crit damage 6นะครับ costume ปีกจะเป็น crit damage 7 amp 4ครับผมแล้วก็ในส่วนของทางด้าน rune นะครับอย่างที่บอกว่า rune เนี่ยได้อิทธิพลจากตัวละครเก่าที่เป็น Force Base นะ rune เนี่ยจะค่อนข้างได้มาคุ้มมากเพราะเราไม่ได้ทำเองเลยนะครับเป็น Defense Rate MP Magic Reduction นะครับ Defense HP Absorb นะครับ Crit Damage นะครับ Amp นะครับ Magic Attack แล้วก็เลือดนะครับ Strength Dex Int นะครับ Attack Rate ดูดเลือด per hit นะครับปฏิเสธ Penetration นะครับ Crit Damage นะครับเจาะเกราะ Ignore Resist Critical Rate นะครับ Ignore Accuracy Accuracy แล้วก็ Crit Damage Level 2 HP level 2 Defense level 2 แล้วก็ Attack Rate level 2นะครับ rune นะครับที่เป็น rune ใหญ่เนี่ยเป็นSensibility นะครับ Trauma 1 2 Defense Rate 1 Force Dance 1 แล้วก็ปิดท้ายด้วย rune เคียวนะครับแล้วก็ตัวนี้นะครับผมสัมพันธ์มาด้วย Collection นะครับก็ Collection ทำมาค่อนข้างเยอะจริงๆ คุณเคนทำ Collection เพิ่มไปด้วยนะครับจากที่ได้ดีมาในตอนแรกเนี่ยมี Collection อัปเดตเพิ่มเติมนิดหน่อยนะครับแต่ว่าจะสไลด์ให้ดูคร่าวๆประมาณนี้เพราะว่า Collection เนี่ยมันค่อนข้างเยอะนะครับจะโฟกัสทุก status เนี่ยอาจจะยากแต่ว่า Collection ทำไปเยอะพอสมควรนะครับใช้คำว่าเยอะพอสมควรเลยนะครับ นี่ประมาณนี้นะสะสมกันเยอะมากนะครับพวก dungeon เวล1เวล2นี่ก็คือทำมาค่อนข้างเยอะนะครับ ในส่วนถัดมานะครับผมก็คือเมอริตนะครับเมอริตตัวละครนี้ได้อิทธิพลนะครับผมจากตัวคุณภูเหมือนกันอย่างที่แจ้งให้ทราบนะครับซึ่งเราอัพเมอริตนะครับสายแพทินัมมาเนี่ยอยู่ใน way ของทางด้านของ damage แบบนี้นะครับผม Attack นะครับปฏิเสธ Damage Reduce นะครับ Attack ปฏิเสธ Damage Reduce แล้วก็ Attack นะครับจะยิงยาวมาตรงที่ในส่วนของ Attack ตรงนี้นะครับแต่ว่ายังใช้เวลาการอัพอีก 40 กว่าวันนะครับแต่ว่าอัพมาประมาณนี้นะครับยังเหลืออีกหลายสายนะที่ยังไม่ได้ปลดล็อกนะครับส่วนทางด้าน Overlord ก็แน่นอนนะครับว่าอัพตันอัพเต็มนะครับเพราะว่าตัวละครนี้ Overlord Level 100 นะครับ ปีกอยู่ที่เลเวล74 นะยังเรียนไม่ครบนะครับแต่ว่าเรียนมาในส่วนของ Critical Damage กับ Add Damage ซ้ายมืออัพเต็มนะครับ คิดว่าน่าจะประมาณนี้นะครับผมในส่วนอื่นเนี่ยอาจจะไม่มีอะไรเพิ่มเติมที่ละเอียดมากนักแล้วนะครับผมก็ในส่วนของเหรียญ medal นะครับอันนี้ก็ไม่ได้มี status อะไรที่พิเศษนะครับยัง ยังทำไปไม่ครบนะ อันนี้เหมือนคุณเคนแกจะสุ่มเพิ่มแล้วนะครับ ก่อนอันนี้เหมือนไม่ได้สุ่มแต่ว่าเนี่ยคุณเคนสุ่มมานิดๆหน่อยๆนะครับ ก็อย่างที่แจ้งไปว่าตัวละครนี้เนี่ยใช้งบส่วนอื่นไปกับการเปลี่ยนชื่อตัวละคร การเปลี่ยนเพศ การเปลี่ยนอาชีพ แล้วก็ในการปลดล็อกนู่นนั่นนี่นะครับ แม้กระทั่งในส่วนของ costume เช่นกันเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวเลขเนี่ยอาจจะบอกเป็นชิ้นต่อชิ้นเนี่ยเป๊ะๆไม่ได้ แต่ว่ารวมๆแล้วเบ็ดเสร็จอยู่ที่ราวๆนี้ประมาณนี้นะครับ ยังไงถ้าชอบรบกวนฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะครับ แล้วก็เจอตัวละครนี้ในสตรีมเรื่อยๆ แน่นอนนะครับ เป้าหมายตัวละครนี้อยู่ที่เลขแดง 50,000 นะครับ แล้วเรามาดูกันว่าปีหน้าจะสามารถทำได้หรือเปล่านะครับสำหรับคลิปนี้ฝันดีล่วงหน้าด้วยนะครับผมราตรีสวัสดิ์ครับผมบ๊ายบาย